คดีนี้มีความน่าสนใจและน่าจดจำไว้เป็นกรณีศึกษา เพราะเกิดจากที่ผู้ฟ้องคดี ซึ่งมีร่างกายพิการขาขาดทั้งสองข้าง ฟ้องหน่วยงานทางปกครอง และเจ้าหน้าที่ของรัฐว่าละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด ให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว ล่าช้าเกินสมควร เหตุคือ บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน ได้ทำสัญญาสัมปทานกับกรุงเทพมหานคร โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก่อสร้างโครงการระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานคร หรือรถไฟฟ้า BTS โดยก่อสร้างสถานีขนส่งรวม 23 สถานี ซึ่งแต่ละสถานีประกอบด้วยที่พักผู้โดยสาร ชั้นจำหน่ายตั๋ว ชานชาลา รางเดินรถไฟฟ้า ซึ่งอยู่สูงกว่าพื้นถนนประมาณ 5 เมตรถึง 7 เมตร ก่อสร้างคร่อมพื้นถนน ประชาชนที่จะใช้บริการต้องเดินขึ้นอาคารสถานีโดยใช้บันไดขึ้นลงจากพื้นถนนด้านล่าง กับอาคารสถานี ซึ่งมีการก่อสร้างบันไดธรรมดา หรือบันไดเลื่อนโดยใช้ระบบไฟฟ้า แต่ปรากฏว่ามีสถานีรถไฟฟ้าถึง 18 สถานี ที่ไม่มีการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้คนพิการหรือทุพพลภาพ ผู้สูงอายุ หรือคนพิการประเภทอื่นแต่อย่างใด ส่วนสถานีรถไฟฟ้าที่เหลืออีก 5 สถานี มีการก่อสร้างทางขึ้นลงเป็นบันไดเลื่อน ระบบไฟฟ้า และมีลิฟต์ในบางจุด แต่ไม่มีทางลาดในพื้นที่ต่างระดับ รวมถึงไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ตามกฎหมายสำหรับคนพิการทำให้ผู้ฟ้องคดีไม่ได้รับความสะดวก และต้องอาศัยความช่วยเหลือจากประชาชนทั่วไป เมื่อผู้ฟ้องคดีไม่ได้รับความสะดวก จึงได้ร้องขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีดำเนินการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกดังกล่าวให้ แต่ผู้ถูกฟ้องคดีก็ไม่ได้ดำเนินการตามที่ร้องขอแต่อย่างใด ผู้ฟ้องคดีจึงมาฟ้องขอความเป็นธรรมจากศาลปกครอง ในเรื่องนี้ศาลปกครองพิจารณาเห็นว่า สัญญาสัมปทานระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานคร ระหว่างกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 กับบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 ได้จัดสร้างขึ้น โดยผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 เป็นผู้ครอบครอง และใช้ประโยชน์อสังหาริมทรัพย์ดังกล่าว ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ในฐานะเจ้าของอาคาร มีหน้าที่จัดให้มีอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกโดยตรงแก่คนพิการ รวมทั้งสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่า มีอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกโดยตรงแก่คนพิการ ที่สถานีขนส่ง และในรถไฟฟ้าตามที่กฎหมายกำหนดไว้ เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่า นับแต่วันที่กฎหมายใช้บังคับ จนถึงวันที่มีการฟ้องคดีนี้ เป็นระยะเวลากว่า 6 ปี ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ได้จัดสร้างเพียงทางขึ้นลง เป็นบันไดเลื่อนระบบไฟฟ้าและลิฟต์เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการจำนวน 5 สถานีจาก 23 สถานี ทั้งที่การจัดให้มีอุปกรณ์ดังกล่าวและสัญลักษณ์ต่างๆเกี่ยวกับการอำนวยความสะดวกโดยตรงแก่คนพิการที่สถานีขนส่งและรถรางนั้นอยู่ในวิสัยที่ผู้ถูกฟ้องคดีสามารถดำเนินการได้ ดังนั้นจากพฤติการดังกล่าว จึงถือได้ว่าผู้ถูกฟ้องคดีละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควร ศาลปกครองจึงพิพากษาให้กรุงเทพมหานคร ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 จัดทำลิฟต์ อุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกที่สถานีขนส่งทั้ง 23 สถานี และจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกบนรถไฟฟ้า คือให้จัดที่ว่างสำหรับเก้าอี้เข็นคนพิการให้มีความกว้างไม่น้อยกว่า 120 เซนติเมตร และให้มีราวจับสูงจากพื้นไม่น้อยกว่า 80 เซนติเมตร บริเวณทางขึ้นลง และติดสัญลักษณ์คนพิการไว้ทั้งในและนอกตัวรถ คันที่จัดไว้สำหรับคนพิการ โดยมีรายละเอียดตามที่กฎหมายกำหนด โดยให้บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 ให้ความร่วมมือ สนับสนุนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ในการจัดให้มีอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกโดยตรงแก่คนพิการ ในฐานะผู้มีสิทธิครอบครอง และใช้สอยอสังหาริมทรัพย์ รวมทั้งเป็นเจ้าของอุปกรณ์และเครื่องมือควบคุม ตามสัญญาสัมปทานระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานคร